อีกหนึ่งประเภทสินค้าที่อยู่ภายใต้สัญลักษณ์สินค้าชุมชนของเรา นั่นก็คือกลุ่มเครื่องใช้และของประดับตกแต่ง ซึ่งจะวางจำหน่ายอยู่ในไทยวัสดุ โฮมเวิร์ก และบ้านแอนด์บียอนด์
สินค้าในส่วนของไทยวัสดุกับสินค้าของท็อปนี่คือแตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับสินค้าของท็อปก็จะเน้นในสินค้าของสินค้าอาหาร สินค้าแปรรูปนะครับส่วนสินค้าของไทยวัสดุเนี่ยเป็นสินค้าเกี่ยวกับสินค้าตกแต่งบ้าน ก็คือมีพรมนะครับมีเก้าอี้ มีเสื่อกก นะครับแล้วก็มีไม้กวาดดอกหญ้า เราก็จะไปค้นหาคัดเลือกนะครับสินค้าที่เป็นโอท็อปในแต่ละภาคนั้นๆนะครับคือไปถึงที่เลยนะครับไปดูว่าเป็นสินค้าที่เป็นชุมชนจริงๆ เพื่อเราไปเห็นว่าปุ๊บเขาผลิตเองทำเองนะครับเราก็จะไปช่วยแนะแนวแนะนำนะครับว่า จะพัฒนาสินค้ายังไงนะครับจะปรับปรุงยังไงทั้งในเรื่องทั้งคุณภาพ แล้วก็เรื่องแพคเกจจิ้งบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ให้เหมาะสมกับตลาด ซึ่งลูกค้าไทยวัสดุเนี่ยเรามีเกือบ 42 สาขาถูกต้องไหมครับทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้งลูกค้าทั้งเป็นต่างจังหวัด ลูกค้าในกรุงเทพเพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าที่เราเลือกควรจะเป็นสินค้าเขาเรียกแมสทุกคนใช้ได้หมด ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะครับทางชุมชนเขาก็จะขาย ในจังหวัดของเขาเองเหมือนกัน พอเราเข้าไปปุ๊บนะครับ เราก็เริ่มสั่งเข้ามา ก็จำนวนก็เยอะขึ้น ก็เดือนเดือนหนึ่งก็ขายได้เป็นพันผืนเหมือนกัน มากกว่าปกติเกือบ3เท่าที่เขาเคยขายอยู่ในชุมชนของเขา 3-4 เท่า รู้สึกดีใจกับเขานะครับว่าเขามีความเป็นอยู่ ที่ดีขึ้น นะครับเหมือนเขาแบบ มีอาชีพแล้วเราสามารถที่จะ take care ดูแลเขาได้ตลอด
การลงพื้นที่ร่วมคิดร่วมสร้างสรรค์ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกัน ระหว่างฝ่ายจัดซื้อของไทยวัสดุกับชุมชนนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในครั้งหน้า